สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2562 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาพบกับบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศ วันนี้นะครับเราจะขอนำเสนอหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก
อืม
ก็คือบรูโน่
ครับ
แฟร์นันเดส มี 3 สโมสรนะครับที่วางนักเตะคนนี้เป็นเป้าหมายเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ ประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอสเปอร์นะที่มาจากอังกฤษนะครับ
อืม
วันนี้เราจะมาลงลึกกันดูซิว่านักเตะคนนี้เป็นใครมาจากไหนความสามารถสไตล์การเล่นเป็นอย่างไรและจะเข้ากับระบบของทีมไหนมากที่สุด
ใช่ครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปดูบทสัมภาษณ์เขาก่อนนะครับที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้หลังจบศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีก
ครับ
กับทีมชาติโปรตุเกสนะครับมีสื่อไปถามเรื่องเกี่ยวกับอนาคต
ครับ
แล้วแฟร์นันเดสเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเขายังไม่ทราบอะไรเลยนะครับแต่เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเนี่ยคงจะได้รู้กันเข้าใจดีว่าช่วงนี้สื่อบางทีอาจจะต้องเล่นข่าวมากนะครับแล้วเขาก็ยังใจเย็นเพราะว่าอยู่กับ Sporting Lisbon ก็จัดว่าเป็นทีมใหญ่ แต่มันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ
อ่า
แฟร์นันเดสบอกว่าแต่ถ้ามีโอกาสใหม่ๆมาจากทีมที่คุณปฏิเสธไม่ได้
เออ
ผมจะคุยกับ Sporting Lisbon เอง
ไอ้ทิ้งท้ายแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการเปิดประตูไว้เลยเปิด
ครับ
ครับ
ประตูเชื้อเชิญแมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์เลย
อืม
นะครับ
ครับคือปกติเราเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าทีมพรีเมียร์ลีกมักจะมีแม่เหล็ก
อ่าฮะ
เป็นแรงดึงดูดนะครับนักเตะนะหลายๆคนก็ใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตการค้าแข้งเนี่ยพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีความท้าทายสูง
ครับ
แลกมาด้วยโอ้โหไปก็ได้ค่านงค่าเหนื่อยสมน้ำสมเนื้อนะครับอันนี้หรือเปล่าที่จะเป็นดอกจันเอาไว้ในบทสัมภาษณ์ของเฟร์นันเดสว่าอาจจะเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้
ครับ อืม
อืม
นะครับมาเริ่มกันที่สโมสรแรกก่อนที่ตกเป็นข่าวหนักที่สุดก็ว่าได้นะครับใน 3 ทีมนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนหน้านี้มีทั้งสื่ออิตาลีทั้งสื่อโปรตุเกสที่รายงานว่าแมนยูเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับนักเตะแล้ว
ใช่ครับก็ต้นตอของข่าวนี้มาจากเปโตร บาลซาโนโปรตานะครับเป็นนักข่าวของเรดิโอรอสโซเนราสื่อในอิตาลี
ครับ
บอกว่าแมนยูบรรลุข้อตกลงค่าตัวของบรูโน่ แฟร์นันเดสแล้วนะครับประมาณ70ล้านปอนด์ตอนแรกหลายคนก็สงสัยเอ๊ะเขาเล่นอยู่ในลีกโปรตุเกส แล้วทีมที่สนใจอยู่ในพรีเมียร์ลีก
ครับ
ทำไมถึงมีข่าวมาจากฝั่งอิตาลี
ใช่มันค่อนข้างที่จะข้ามสายพันธุ์ไปนิดนึงแต่ว่าพอลงลึกไปจริงๆสื่ออย่างฟุตบอลวิสเปอร์เขาก็ไปค้นมาให้ว่า
อืม ครับ
นักข่าวคนนี้โปรต้าเนี่ยนะครับคือจริงๆเชี่ยวชาญทางด้านข่าวเอซีมิลานนะ
อืม
ก็ยังงงอยู่ว่ามันเกี่ยวยังไงแต่ พอหาจุดที่เชื่อมโยงกันก็คือ 1 บรูโน่ แฟร์นันเดสเคยค้าแข้งในอิตาลีมาก่อนในช่วงปี
อ่า
2012 ถึง 2017
ครับ
ครับ
5 ปีด้วยกันนะครับอยู่กับโนวาร่าอูดิเนเซ่ซามโดเรีย 3 ทีมเลยนะ แล้วจากนั้นยังไม่พอ 3 เดือนที่แล้ว เอซีมิลาน มีข่าวให้ความสนใจบรูโน่ แฟร์นันเดสอยู่
อืม
ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่านักข่าวคนนี้ยังคงตามข่าวของบรูโน่ แฟร์นันเดสอยู่ไม่ห่างหาย
อืม
มันเลยทำให้ข่าวที่ออกมาจากตอนแรกมีคนตั้งข้อสงสัยว่าเต้าหรือเปล่า
ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆเราก็ยังตอบแน่ชัดไม่ได้แต่พอมันมีดีเทลแบบนี้เกิดขึ้นมาผมว่าเรามองข้ามนักข่าวคนนี้ไม่ได้เลย
ก็คือยังไม่ถึงกับปักเชื่อได้แบบ
อืม
100% แต่ก็เก็บไว้ฟังไว้พิจารณาได้เหมือนกันนะ
ใช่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 
อืมครับพอมีกระแสข่าวที่มันหนักหน่วงขึ้นนะครับท่านผู้ชมบริษัทรับพนันถูกกฎหมายมีการปรับเปลี่ยนราคาทันที
ครับ
ตอนนี้เต็งหนึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วถ้าเกิดย้ายมาแมนยูจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกบางคนอาจจะไม่ได้ค่อยได้ติดตามนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นนักเตะสไตล์แบบไหนทางฟุตบอลวิสเปอร์เขาออกบทวิเคราะห์นะครับบอกว่าถ้าเกิดแมนยูได้ไปจะเหมาะสมในแง่ของการใช้แท็กติกที่มันหลากหลายมากๆนะครับเขาบอกว่ามีทั้งหลายระบบเลย 4-3-3 นะครับ 4-2-3-1 4-4-2 แบบ diamond ด้วย
ใช่นะครับฟุตบอลวิสเปอร์เนี่ยบอกว่าสไตล์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นนักเตะหมายเลข 8 นะครับเล่นกับลิสบอนในแผน 4-3-3 นะแล้วก็จริงๆย้อนกลับไปซีซั่นก่อนนั้น
ครับ
2017-18 ก็เคยเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กับวิลเลียมคาวาโยก็โปรตุเกสเหมือนกันเรียกว่าถ้าเกิดเล่นได้ทั้ง2แผนแบบนี้น่าจะปรับตัวเข้ากับระบบของแมนยูไนเต็ดได้ไม่ยาก
อืม อืม
ที่สำคัญจากที่ผมไปดูฟอร์มมาผมว่าเขาเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมรุกดีนะ
ครับ อืม
ครับ
ยิงเยอะแอสซิสต์เยอะแต่เรื่องของพละกำลังเป็นอีกจุดเด่นของแฟร์นันเดสที่เรามองข้ามไม่ได้
อืม ใช่คือตรงหัวข้อคำว่าวิ่งไม่หมดเนี่ยวิ่งไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเนี่ยทางฟุตบอลวิสเปอร์เขาดอกจันตรงนี้มาเลยนะว่านี่คือส่วนผสมระหว่างคนที่มีทักษะในการขึ้นไปเติมยิงที่ดีด้วยและพละกำลังดีด้วย
อืม
เป็น box to box กึ่ง playmaker เลยก็ว่าได้
ใช่ใช่
นะครับระบบการเล่นแรกที่เราจะใส่เอาตัวของบรูโน่ แฟร์นันเดสเข้าไปนะครับเป็นการทดลองดูว่ามันจะเหมาะกับระบบหรือเปล่าก็คือ 4-3-3 นะครับเป็นแผนการเล่นส่วนใหญ่นะครับของทีมฟุตบอลชั้นนำที่เลือกใช้แผนนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
ครับก็เป็นแผนนี้ทางฟุตบอลวิสเปอร์เขาคาดการณ์มาให้
อืม
นะก็แดนกลางเนี่ยจะมีเนมันยามาติชเป็นตัวตัดเกม
ครับ
แล้วก็แฟร์นันเดสจะทำเกมร่วมกับปอลป็อกบา
คือเป็นหมายเลข8หรือว่า
นะครับ
box to box สองข้างเลย
ใช่ใช่
แล้วเป็น box to box ที่อาจจะเรียกได้ว่าเชิงรุกทั้งคู่เลยนะ
ถูกครับส่วน3ตัวรุกเขาคาดว่าเป็นแรชฟอร์ดมาร์ซิยาลแล้วก็ลูกากูนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าใช้ทั้งแฟร์นันเดสแล้วก็ป็อกบาทำเกมร่วมกันเนี่ยเกมรับมันจะมีปัญหาหรือเปล่า
มาติชจะโดนงานที่โหลดไปหรือเปล่าสมมุติว่าถ้าป็อกบาแล้วแฟร์นันเดสสองคนนี้ถ้าสมมติเล่นด้วยกันนะถ้ามานะ
ครับ
แล้วไม่ค่อยได้ลงมาช่วยเกมรับทั้งคู่
อืมอืม
ถ้าปล่อยปละละเลยเกมรับทั้งคู่งานจะไปตกหนักที่มาติชนะ
อืม
ครับ
แต่ทางฟุตบอลวิสเปอร์เขาก็มีแย้งเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนที่สำหรับบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับไม่ใช่คนที่ละทิ้งหน้าที่ในการเล่นเกมรับ
อืมอืม
เพราะว่ามีสถิตินะครับคือการดวลต่อเกมที่เป็นดวลในเกมรับนะครับ 5.9 ครั้ง
อืม
เท่ากับว่าเกมเกมหนึ่งเขาพร้อมที่จะเข้าปะทะเข้าไปตัดบอลตลอดเวลาเหมือนกัน
คือเท่ากับว่าเกมเกมหนึ่งเจอสถานการณ์เล่นเกมรับ 5.9 ครั้ง
อืม
ชนะเนี่ยปะทะชนะนะ 1.7 แล้วก็ intercept หรือว่าชิงจังหวะตัดบอลได้อีก 0.5
ครับ
อืม
รวมกันแล้วประมาณ 2.2 เรียกว่าดวลสัก 2 ครั้งกว่าๆต้องชนะสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยถ้าเทียบกับการที่เขาเป็นกองกลางที่สามารถยิงประตู
ครับ
ได้ถล่มทลาย 18 แอสซิสต์ด้วย เรียกว่าครบเครื่องเลยนะสำหรับบรูโน่
อืม
แฟร์นันเดส
ทุกรายการเลยนะบอลถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ยูโรป้าบอลลีก32ประตูกับ18แอสซิสต์
โอ้โห
โอ้โห
เป็นสถิติที่
ครับ
เวอร์วังจริงๆแต
นึกว่ากองหน้า
อืม
่เราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานว่าเขาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนด้วย
อ่ะจริงอันนี้
อืม
แต่
จริงครับ
คือเป็นทีมใหญ่
ตัวเลข ก็น่ากลัวจริง
จริงจริง
นะครับคือถ้าเป็น 4-3-3 ในระบบเนี้ยก็คือมาแทนที่อังเดเอเรล่า
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับคือบทบาทเนี่ยเป็น box to box คอยสกรีนให้กับบ็อกบาร์อีกทีหนึ่ง
แต่เกมรุกอะถ้าดูจากสถิติ
อืม
เออ
จะดีกว่าเอเรล่าด้วยสิ
เอเรราถ้าเกมรุกอย่างเดียวนะเออเออ
ครับ
ราคาถึงได้พุ่งไป70ล้านอ่ะ
อันนี้คือแผนแรกกับ 4-3-3 แล้วถ้าเกิดว่าอ่ะโซชาก็เป็นอีกหนึ่งกุนซือที่มีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นอยู่บ่อยครั้งนะครับหลายๆเกมเนี่ยเราก็มักจะเห็นเขาปรับเปลี่ยนไปใช้
ครับ
4-4-2 ในรูปแบบแบบ diamond ด้วย
อืม
นะครับแล้วเขาบอกว่านี่ มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็จะทำให้บรูโน่ แฟร์นันเดสสามารถเล่นกับระบบนี้ได้เหมือนกัน
ก็ถ้าเป็น diamond เนี่ยอาจจะมาในทรงนี้คือจัดมา4มิดฟิลด์เลยนะ มาติช ป็อกบา สกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็ใช้บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นกองกลางตัวรุกไปเลย
ใช่ครับคือเขาลงไปในเรื่องของสถิตินะทางฟุตบอลวิสเปอร์เขาบอกว่าคือแม้ว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสอาจจะไม่ใช่ number 10 หรือว่า playmaker ที่เป็นธรรมชาติที่จะยืนหลังกองหน้าได้แบบธรรมชาติขนาดนั้นแต่
อืม
อืม
เขามีคุณสมบัตินั้นอยู่
อืม
คือเขาเคยเล่นตำแหน่งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเป็น ตำแหน่งที่ เขาทำแอสซิสต์ได้เยอะ คือเขาแอสซิสต์ในลักษณะที่เป็นลูก open play ไม่ใช่ set play นะครับ
อืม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 
อืมอืม
ในฤดูกาลนี้ไป12ครั้ง
อ
อ๋อฮะ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดเอาเขาไปยืนสูงอ่ะก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการผ่านบอลด้วย
ืม อืม
และยิงประตูเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาค่อนข้างจะทำได้ดีอยู่แล้ว
ผมว่าถ้าเล่น diamond แล้วเล่นกองกลางตัวรุกเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าอ่ะผมยกตัวอย่างทีมที่เล่น diamond แล้วเคยประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกคาร์โลอันเชลติตอนคุมเชลซีเขาก็มีทั้งแฟรงค์แลมพาร์ดมีทั้งเดโก้มีทั้งมิเชลบัลลักแล้วก็มีเอเซียนคอยตัดเกมอยู่ด้านหลัง
อืม ครับ
ครับ
แต่บทบาทของแลมพาร์ดกับบัลลักอ่ะบางทีสลับขึ้นไปเล่นแทนเดโก้บ้างบางทีเดโก้ลงมาต่ำบ้างเป็นแลมพาร์ดสอดขึ้นไปยิงเดโก้ลงมาต่ำบัลลักสอดขึ้นไปยิง
อ่า
อืม
ซึ่งป็อกบาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เติมขึ้นไปยิงประตูได้
ใช่ ผมว่าป็อกบากับบรูโน่ แฟร์นันเดสคุณสมบัติค่อนข้างที่จะสลับกันได้
ใช่ใช่
หมุนวนกันได้ตลอดเวลาตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ถ้าได้เล่นด้วยกันนะ
อ่าอ่า
อืมครับคือต้องดอกจันให้กับแฟนแมนยูก่อนว่าทั้งสองระบบเนี่ยที่เรายกมา
ย้ำ
คือแฟร์นันเดสกับป็อกบาเล่นด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีอีกกรณีหนึ่งคือป็อกบาย้ายออกไป
ครับ
อ่า
เหลือบรูโน่ แฟร์นันเดสคนนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาแทนที่ป็อกบาเลยก็ได้
ใช่อาจจะเป็นเป้าหมายที่มาแทนกันตรงๆ
อันนี้ ไม่ต้องคิดมากเลย
เออ
ซีซั่นที่ผ่านมาป็อกบาลงตรงไหนบรูโน่
ครับ
แฟร์นันเดสลงตรงนั้น
อันนี้คือที่ง่ายที่สุดเลย
ครับ
นะครับอ่ะแมนยูผ่านพ้นไป มาดูทีมที่2นะครับที่อยู่ในข่าย และก็มีแฟนบอลเนี่ยเชียร์เหมือนกันนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็พอหลายๆคนไปติดตามดูฟอร์มแล้วใช้ได้
ครับ
นะแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้ากับระบบของลิเวอร์พูลด้วย เขาก็มีการเชื่อมโยงกันว่าถ้ามาลิเวอร์พูลเนี่ย มันจะเข้ากับระบบของเจเกนคล็อปหรือเปล่านะครับมีนักข่าวท่านหนึ่งมาร์คโรเลนสันนะครับออกมาแนะนำบอกว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยควรจะเสริมนะครับผู้เล่นในเชิงสร้างสรรค์หรือว่า number 10 ซึ่งบรูโน่เนี่ยมีคุณสมบัติตรงนั้น
ลอเรนสันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระดับตำนานเลยนะ
ตำนานของหงส์แดงคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นตอนนี้คือสมัยก่อนเป็นนักเตะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ผันตัวมาเหมือนกับเป็นกูรูแบบเต็มรูปแบบไปเลย
ครับ ใช่ครับก็มาร์คลอเรนสันเขาแสดงความเห็นว่าเขาไม่คิดว่า ซัมเมอร์เนี้ยลิเวอร์พูลจะเสริมเยอะ เขาไม่เชื่อว่าจะเสริม 5-6 คนอะไรแบบนั้นแต่เขาเชื่อว่า น่าจะต้องเสริมสัก 2 ตำแหน่ง หนึ่งในนั้นคือแบ็กซ้ายเราก็รู้กันอยู่ว่าโมเรโน่ย้ายออกไปใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อีกตำแหน่งหนึ่งเขาล็อกเป้ามาเลยนะว่าคือตำแหน่งที่เจนคอปพลาดไปเมื่อปีที่แล้วคือตำแหน่งของนาบิลเฟคีหรือว่า number 10 นั่นเอง playmaker เองที่ขาดไปดังนั้นตำแหน่งนี้เขาเชื่อว่า
อืม
ลิเวอร์พูลควรจะลงไปเสริมมา แต่ทีนี้ number 10 ถ้าเราดูในระบบ 4-3-3 ของลิเวอร์พูลผมคิดว่า number 10 ที่มาเล่นเนี่ยก็คงจะต้องเล่นแบบในลักษณะเป็น box to box ที่มีความเป็น playmaker ในตัว
ถูกครับถูกครับ
แล้วซึ่งที่เราพูดกันมา ตรงของแมนยูเราก็จะเห็นในความสามารถของบรูโน่แล้วซึ่งผมว่าเล่นได้ แน่นอน
แต่คำถามที่น่าสนใจคือบรูโน่
ครับ
แฟร์นันเดสเนี่ยเล่นได้ไม่ใช่ปัญหาแต่พอดูสิ่งที่ลิเวอร์พูลมีณปัจจุบัน
ครับ
มันจะเห็นว่ามิดฟิลด์สไตล์ที่พละกำลังดีและเติมไปเล่นเกมรุกได้จะว่าไปใช่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีก็คือนาบีเกตาหรือว่าอเล็กซ์ อ็อกเลดแชมเบอร์เลนซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้ถ้าไปซื้อบรูโน่ แฟร์นันเดสมาจะส่งผลต่อโอกาสลงสนามของทั้งคู่เลยนะ
ใช่ครับก็ถ้าจะนับถึงสไตล์ที่คล้ายกับบรูโน่ แฟร์นันเดสสุดเป็น box to box ที่มีการเล่นเกมรุกที่เยอะหน่อย
ตะลุยได้
คือช่วงท้ายฤดูกาลเราจะเริ่มเห็นตอนที่นาบีเกต้าเริ่มเล่นดีขึ้นเขาจะเริ่มกล้าเลี้ยงกล้าล่ากขึ้นไปกล้ามีโอกาส
ใช่ครับใช่ครับ
ง้างเท้ามีช่วงที่ยิงได้ด้วยบ่อยเริ่มดีขึ้นแต่นั่นยังต้องใช้เวลาปรับตัว ออกเลดเชมเบอร์เลนนี่ก็เคยปรับตัวได้แล้วแต่เจ็บ
เจ็บ
เท่ากับว่าซีซั่นหน้าถ้าเป็นไปตามที่เจอร์เก้นคล็อปบอกก็คือน่าจะ ให้โอกาส2คนนี้ต่อแต่ถ้าจับพลัดจับผลูไปแย่งแฟร์นันเดสมาได้2คนนี้อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสน้อยลง
นะครับมาดูผังการเล่น
ครับ
ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลไปดึงเอาบรูโน่ แฟร์นันเดสเข้ามาจริงๆหน้าตานะครับในระบบของเจอร์เก้นคล็อปก็น่าจะประมาณนี้
ก็มาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งซ้ายเพราะว่าตัว holding เนี่ยฟาบินโญ่ทำได้ดีมากนะ
ใช่
แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยเล่นเป็น box to box และเด่นมาก
แต่ดูเป็น box to box ที่สมดุลนะคือแบบทั้งเกมรับเกมรุกไม่ทิ้งอ่ะ
เอาอารมณ์ประมาณว่ารุก7รับ7
แล้วเป็นกัปตันทีมด้วยไอ้ตรงเนี้ย
ถูก
drop ยาก
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าบรูโน่มา
นะ
ไม่ใช่นักร้องนะไม่ใช่นักร้องนะ
ไม่ใช่นักร้องนะ แม่พอดีคำเลย
ครับ
<laughs> ถ้าบรูโน่ แฟร์นันเดสย้ายมานะครับก็น่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งซ้าย
มา <laughs>
อืม
แต่มันก็เข้าสู่คำถามเดิมๆว่าเอ๊ะ
เกอิต้า
เกต้า
เพิ่งซื้อมานะ50 กว่าล้าน
แล้วผมก่อนอัดรายการผมคุยกับโค้ชแอคผมชอบที่โค้ชแอคพูดมากเลย
อืม
โค้ชแอคบอกว่าแต่อย่าลืมนะ ไอ้เกต้าตอนมันอยู่ไลป์ซิกมันก็โคตรเก่งเลย
อืม
แต่มาลิเวอร์พูลก็ต้องใช้เวลาปรับตัวดังนั้นบรูโน่ แฟร์นันเดสที่โคตรเก่งกับสปอร์ติ้งลิสบอนก็ไม่ได้หมายความว่ามาแล้วจะเทพแบบทันที
เราไม่สามารถการันตีได้ไง
อืม
ว่าจะเทพเลยสานต่อจากสปอร์ติ้งลิสบอนได้ไหม
อืม
ตรงเนี้ยบางที ผมก็ยังมองว่าถ้าเราไปลุ้นกับถ้าสำหรับลิเวอร์พูลนะไปลุ้นกับเกอิต้าในซีซั่นที่2อาจจะดีก็ได้เพราะว่าจริงๆทีมงานเขามีการลงรายละเอียดแล้วดูฟอร์มเกอิต้ามาหลายปีแล้วตอนที่อยู่ไล
อืม
ครับ
ป์ซิกแต่เพียงแค่ว่ามาในปีแรกเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอะไรแบบรบกวนบ่อยด้วย
อืมครับคือถ้าพูดถึงความจำเป็นเอาแค่เฉพาะความจำเป็นลิเวอร์พูลยังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าจำเป็นแบบนั้น
ผมมองว่าฝั่งแมนยูงานด่วนกว่า
อืมอืม
ผมว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่มีอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลน
ครับ
ครับ
และมีเกต้าแค่คนเดียวในตำแหน่งที่ดูจะเป็นเชิงรุกเนี่ย
ครับ
ผมจะเชียร์ให้ลิเวอร์พูลซื้อเลยนะแต่พอมันมี2คนเนี่ย มันก็น่าคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดซื้อมาเป็นการลงทุน70ล้านปอนด์กับตำแหน่งที่ถามว่าขาดไหมจะมองว่าขาดก็ได้แต่จะมองว่าน่าให้โอกาสคนที่มีมันก็มองได้เหมือนกัน
ใช่
อืม
จุดนี้น่าคิดมากเลย
นะครับก็เดี๋ยวรอบอร์ดบริหารตัดสินใจดูนะครับว่าเขาจะลองเสี่ยงหรือเลือกใช้นะครับทรัพยากรที่มีอยู่แล้วนะมาดูสเปอร์ครับอีกหนึ่งทีมที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงเช่นกันนะครับและเขาก็มีเหตุผลที่ทำไมเขาถึงมีข่าวกับบรูโน่
ครับ
แฟร์นันเดสเนื่องจากคริสเตียนเอริกเซน
ครับ
นะมิดฟิลด์ตัวทำเกมของพวกเขามีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากทีมสัญญาเหลือปีเดียวตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดมาอย่างหนักเลยก็เลยจะเอามาทดแทนกัน
คือเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แล้วด้วยว่าอยากจะหาความท้าทายครั้งใหม่
อืม
ดังนั้นถ้าข้อเสนอของเรอัลมาดริดมันน่าพอใจโอกาสย้ายของเอริกเซนสูงมากๆเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเสียเอริกเซนขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมว่าเกมพลิกกลายเป็นสเปอร์เนี่ยคือต้องการมากกว่าทีมอื่นเลยนะ
อืม
มันต้องหาคนมาแทนที่แบบปฏิเสธไม่ได้
ใช่ครับก็คือมันเป็นการแทนกันแบบตรงตัวแต่ว่าจริงๆสเปอร์ก็ไม่ได้มีข่าวคนเดียวนะแต่ว่าถ้าจะถามว่าเสีย
ครับ
ระดับเอริกเซนไปแล้วถ้าจะมองคนที่น่าจับตามองในยุโรปบรูโน่ แฟร์นันเดสก็เป็นคนนั้นเหมือนกันนะ
คือเอริกเซนเนี่ยราศี
อืม
playmaker จับมาก
ครับ
แต่สิ่งที่คนมองข้ามคือพละกำลังในการลงไปช่วยเกมรับด้วย
เออ
ก็เป็น box to box สักประมาณ 40 เป็น playmaker 60 บรูโน่
ใช่
แฟร์นันเดสก็สไตล์ประมาณนั้นเหมือนกัน คือท่าทางสรีระอาจจะไม่ได้จับบอลพลิกบอลสวยงามเท่าเอริกเซนแต่บทบาทหน้าที่ในสนามเนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้เหมือนกันนะ
ใช่การ assist การสอดขึ้นไปยิงประตูพละกำลังที่มีด้วยวิ่ง
อืม ครับ
ใช่
ไล่บอลได้ผมว่ามันค่อนข้างจะมีส่วนคล้ายเอริกเซน
คืออย่างดูสถิติใช่ไหมครับ
ครับ
เอริกเซนเนี่ยเราต้องมองบนพื้นฐานความเป็นจริงก่อนนะว่าลีกโปรตุเกสไม่แข็งเท่าพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดของบรูโน่จะสูงกว่านิดนึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับการจ่าย key pass สร้างโอกาสเนี่ยเอริกเซน 2.1 ครั้งต่อเกมส่วนบรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ย 3.2 ครั้งต่อเกม
อืม
นะครับแล้วก็การแทงทะลุช่องเนี่ย True Pass นะฮะเอริกเซน 0.3 บรูโน่ แฟร์นันเดส 0.2 ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้หนีจากกันเท่าไหร่
พอๆกัน
อืมใกล้เคียงกันมาก
หรือผ่านบอลต่อเกม
ครับ
เอริกเซนผ่านบอลต่อเกม 53.5 ครั้ง แฟร์นันเดส 53.4 ต่างกันแค่
อืม
0.1 เอง
เออมันค่อนข้างที่จะเหมือนบทบาทเดียวกันเลยไหมเนี่ยนะ
มันคล้าย
อืม
เออ
กันนะดูจากสถิติเนี่ย
ครับแต่ก็ย้ำเอาไว้อีกรอบหนึ่งว่าสถิติของเอริกเซนคือในพรีเมียร์ลีก
ครับ
ครับ
สถิติของบรูโน่ เฟร์นันเดสคือในโปรตุเกส
อืม
ถูกครับ
นะครับต้องแยกแยะแต่เราพยายามยกขึ้นมาให้เห็นนะครับค่าเฉลี่ยส่วนบุคคลว่าทั้งสองคนนี้มีสไตล์มีรูปแบบที่ใกล้เคียงกันมาก
ครับ
สามารถเข้ามาแล้วทดแทนตำแหน่งของกันและกันได้ทันทีเลยนะมาจนถึงจุดนี้นะครับถ้า เราลองถามเป็นคำถามง่ายๆเลย3ทีมนี้ลงตลาดประมูลนักเตะคนนี้บรูโน่ แฟร์นันเดสคิดว่าใครควรจะเอามาให้ได้
ถ้าทั้ง3ทีม
อืม
ไม่เสียตัวหลัก
อ่า
ถ้าสเปอร์ไม่เสียเอริกเซน ถ้าแมนยูไม่เสียปอล ป็อกบา ผมมองว่าแมนยูคือทีมแรกที่ต้องเอา
อืม
เพราะพวกเขาเสียอันเดเอเรราไป
อ่า
แล้วแฟร์นันเดสสามารถเข้ามาเล่นเป็น box to box ตัวขวาได้ แต่ถ้าแมนยูเสียป็อกบาแล้วสเปอร์เสียเอริกเซนซึ่งจริงๆมันเกิดขึ้นยากที่จะเสียทั้งคู่เพราะทีมที่สนใจมีอยู่ทีมเดียวคือมาดริด
อืม ครับ
ครับ
แต่สมมติเกมพลิกเป็นเอริกเซนไปมาดริดป็อกบากลับยูเว่
อืม
อืม
เสียตัวหลักทั้งคู่แบบนี้ผมมองว่าสเปอร์ต้องการมากกว่า เพราะว่าเอริกเซนแทบจะเป็น the แบกในการปั้นเกมของสเปอร์ในซีซั่นที่ผ่านมาเลย
ครับผมเห็นด้วยว่าแมนยูกับสเปอร์ดูแล้วมีทิศทางที่จะต้องการบรูโน่ แฟร์นันเดสมากกว่าแต่ลิเวอร์พูลอ่ะเหมือนกับว่าถ้าได้มันจะทำให้ทีมสมบูรณ์มากขึ้น มันก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ลิเวอร์พูลก็ไม่น่ามองข้ามเหมือนกันแต่เพียงแค่
ครับ
อืม
ว่าถ้าดูจากความจริงจังแล้ว ดูแล้วแมนยูกับสเปอร์ถ้าจะลงตลาดจริงๆจะมีความจริงจังมากกว่าลิเวอร์พูล
แต่จุดหนึ่งที่ต้องยอมนะครับก็คือว่าเรื่องของกำลังทรัพย์เนี่ย แมนยูอาจจะพร้อมเปย์หนักสุดเลยนะ
จริงๆลิเวอร์พูลพร้อมเปย์ครับ
แต่ว่าไม่พร้อมซื้อ
แต่เขาไม่อยากจะเปย์เองไม่รู้เพราะอะไรเลยครับ
จริงๆผมลืมนึกไปมุมหนึ่ง
เงินนี่เต็มกระเป๋าเลยครับตอนนี้
ครับ
อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเอ๊ะแต่แมนยูก็มีมุมที่อาจจะอยากได้มากกว่าสเปอร์ได้เหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าเสียเอเรร่าไปแล้วถ้าเสียป็อกบาอีกคนหนึ่งเฮ้ยเท่ากับว่าเสีย2เลย
อืม
ในขณะที่สเปอร์เสีย1มันอาจจะมองมุมนี้ว่าเฮ้ยแมนยูก็ต้องอยากได้เหมือนกัน
อืม
เหนือของจริงๆ
นะครับ อ่ะติดตามดูนะครับนี่เป็นเรื่องราวของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่เรานำมาฝากกันนะครับตอนเราอัดรายการเนี่ยยังไม่มีข่าวอัปเดตนะไม่แน่ว่าแจ็คพอตรายการออกอากาศเซ็นสัญญาก็เกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดกรณีแบบนั้นจริงๆเนี่ยถ้านักเตะเลือกได้แล้วก็สามารถมาดูรายการของเราได้เพื่อให้รู้ว่าไปกับทีมไหนเล่นตำแหน่งไหนใช้ระบบไหนนะครับฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวติดตามดูว่านักเตะจะไปจบกับสโมสรใดนะครับนี่เป็นทั้งหมดของ
ถูก
Siamsport เจาะประเด็นนะครับในวันนี้ฝากติดตาม2ช่องทางเหมือนเดิมครับใน Facebook กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับสำคัญสุดคือการกดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับก็ฝากเอาไว้เท่านี้ครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเรา3คนหมดหน้าที่แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ